สื่อมวลชน่ิคารพกรบผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนรัษดรแบรั์ธีรชื่อพรคประชาธิปัตในวันนี้มาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ดำเนินการรื้อฟื้นคดีนายพานทองแท้ชินวัฒน์เช่นเดียวกับคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาสืบเนื่องจากกรณี สำนักง,งานในการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องต่อน,นายบรยุทธ์ถือพิทยาหรือพอสถือวิทยาในทุกข้อกล่าวหาและสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติไม่แย้งคำสั่งของอายการนั้นปรากฏข้างความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างกว้างขวางและนานาประเทศไม่เชื่อถือต่อระบบความยุติธรรมของประเทศไทยอายการสูงสุดมีคำสั่งแต่งตั้งคนะ ทำงานตรวจรายการพิจารณาคดีโดยมีนายสมศักดิ์ติยะควานิชรองอายการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทํางานนั้นพรรทท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยืนยันกรณีนี้ว่าไม่เคยช่วยเหลือไคยไม่เคยแทรกแซงการทางาน,นของหน่วยงานระมวนการยุติธรรมและไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นกรณีบรรทัดฐานเดียวกัน รบเป็นเพื่อนกำนองเดียวกันและเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของ Nine นายเนตรนาคสุทธิธิดีอายาการเหมืนเมื่อการจะดีศาลสูงรักษาการในตําแหน่งรองอายาการสูงสุดปฏิบัติหน้าที่แทนอายาการสูงสุดเหมือนกันและสังคมเกิดความคลางแทงใจสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นกันนั่นคือคดีหมายเลขดำที่ออ,กอ,อก 245ทับ2อง1ที่เป็นงารอายการสำนักคดีพิเศษ4เป็นโจทย์ยื่นฟ้องลายผ่านของแท้ชินวัตรในคดีร่วมกันฟ้องเงินู้นุจริตปล่อยผู้ธนาคารกรุงไทยจำนวน10ล้านบาทในความบิดร่วมกันฟ้องเงินและสมคบกันฟ้องเงินตามพระราชบัญญัติกันกและปรับตามการฟ้อง,งิน พศ2442มาตรา59และ60และพระราชบัญญัติป้องกันและประับปรามการข้รอมเงินฉบับที่5พศ2 5 5 8มาตรา10ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา83และ91การที่นายเล่นนากสุดรองทิบดีอายการปฏิบัติหน้าที่แทนอายการสูงสุดสัง่งไม่อยู่กรณ์คดีรายพันธ์ของแท้ชืนว,วัดแทนอายการสูงสุด จึงเป็นการตัดตอดความยุติธรรมไม่ให้เข้าสู่การพิจารณาของสารเุจรินและประพฤติผธธิชอบในชั้นอุทธรณ์และสร้างความคลางแคลงใจต่อสังคมเป็นอย่างมากเพราะคำพิพากษาสารชั้นต้นผู้พากษาหัวหน้าคณะมีความเห็นแยง้งให้ลงโทษจำพุกนายพานทองแท้ชินวัตร์4ปีจึงขอให้พระนาท่านนายฐมุตรีสั่งดำเนินการรือ้อฟื้นคดีนายพานทองแท้ชินวัตร เป็นการ่วนที่สุดเช่นเดียวกับคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาจึงกลับเปียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและหากให้ผลประการใดกรุณาแจ้งให้กระผมและพี่น้องประชาชนทราบต่อไปด้วยกับขอบพระคุณยิง่งนะครับ